โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง belleiki นะครับผมก็อยู่กับทีมงานนะครับนี่มาช่วยล้างรถกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะครับคนดูก็ตั้งแต่ไป ขึ้นไปหาพี่แบงค์สจ Number One นะครับแล้วก็ไปหาลุงเอ็กซ์แล้วก็ได้ไปเรียนเกี่ยวกับเซอร์ไพรส์ในคลิปนี้เลยกันผมไปเรียนเกี่ยวกับการทำรถไฟฟ้าการ modify รถไฟฟ้าแล้วก็การซ่อมบำรุงนะครับตอนนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะได้ซื้อรถมาทดลองได้แบบมาลองกันหมดแล้วนะครับแต่เหลือแต่ขาดแบตเตอรี่แล้วก็กล่องควบคุม control นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับก็ต้องศึกษาหาความรู้กันต่อไปแต่เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับ นี่ครับณปัจจุบันนะครับข้างบนเราก็ จะทำเป็นที่ทำรถไฟฟ้านะครับส่วนด้านล่างอีกฝั่งหนึ่ง เป็นทำเกี่ยวกับรถน้ำมันนะครับก็จะทำควบคู่ไป2อย่างนะครับผม นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เพิ่งซื้อมานะครับผมต่อจากน้องเดนิสนะครับนี่เพิ่งล้างกันเสร็จนะครับก็เอาขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวผมจะทำโปรเจกต์อยู่2โปรเจกต์3โปรเจกต์นะครับก็จะมีในส่วนของรถแม่บ้าน แบบว่าขี่ใช้งานทั่วไป แต่ว่าสามารถขี่ได้ระยะทางที่ไกลกว่าแบตตะกั่วกรดนะครับก็จะอาจจะเอาซื้อกล่อง control มาควบคุมเพื่อที่จะ บีบนะครับเพื่อที่จะให้รถมันได้จ่ายกระแสไฟที่แรงกว่านี้นะครับเพราะล้อตอนนี้ก็คือ พังไปแล้วนะครับมันเป็นรถมือสองที่จอด2ปีกว่าแล้วนะครับผมก็เลยทำการเอา hub motor เนี่ยออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะสั่ง hub motor มาใหม่แต่ตอนนี้คือที่บ้านเราเนี่ยมี hub motor อยู่2ตัวนะครับก็จะมีตัว QS 3,000 วัตต์กับตัวนี้นะครับ กับตัว 3,000 วัตต์เหมือนกันแต่เป็น 3,000 วัตต์ W นะครับตัวนี้นะครับอันนี้ ตัวนี้ก็จะแรงกว่าตัวนู้นนะครับเพราะว่ามันรองรับตั้งแต่ นี่ครับ96 โวลต์นะครับ 3,000 W นะครับตัวนี้ก็จะแรงกว่านะครับตัวนู้นมันจะรองรับที่60 โวลต์กับ72 โวลต์นะครับก็จะเป็นตัว QS ที่ไม่ค่อยแรงเท่าตัวนี้นะครับตัวนี้จะแรงกว่านะครับแต่ถ้าจะแรงกว่าตัวนี้ก็ต้องเป็น WP นะครับแต่ WP ยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับแต่ขอลองแบบธรรมดาไปก่อนนะครับ กล่อง controller นะครับผมก็จะมีอยู่3ตัว4ตัวก็จะมี Fardrive นะครับแล้วก็จะมี EM 50นะครับที่ยังไม่ได้เอาขึ้นมาแล้วก็จะเป็น โวทอยนะครับ EM 150นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว ที่ตึงกว่า EM 150ก็จะเป็นตัว 260S นะครับตัวนี้นะครับ โวทอยนะครับตัวนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ 260S นะครับนี่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ EM 260S นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง control ที่เอาไว้ใส่กับมอเตอร์ตัวนู้นนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยผมขอลองมอเตอร์ที่ ธรรมดาก่อนนะครับ อย่างเช่นตัว 3,000 วัตต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะซื้อมอเตอร์ที่เอาไว้ใส่ในรถแม่บ้านได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนมันใส่ได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผม แต่ตอนนี้ก็คือ คันนี้ผมได้ต่อระบบทุกๆอย่างเกือบจะครบหมดแล้ว แล้วก็ล้อเลอะหมุนได้หมดแล้ว แล้วก็ปรับจูนกล่อง ให้ หมุนล้อได้ถูกทิศถูกทางหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่แบตเตอรี่แล้ว ก็จะ modify แล้วก็จะจูนกล่องแล้วก็จะเอาลงพื้นนะครับ แต่ณตอนนี้คือแบตเตอรี่ยังไม่มีทุนซื้อนะครับ ก็เอาทุนไปเรียนหมดแล้วนะครับ ก็เลยจะได้อยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ถือว่ามาอัปเดตให้กับ FC ทุกๆคนได้ดูนะครับ เพราะอุปกรณ์ทุกอย่างผมก็ซื้อรอเตรียมหมดแล้วนะครับ ทั้งตัววัดค่า CCA ตัววัดโวลต์ตัววัดกระแสอะไรพวกนี้ผมซื้อมาหมดแล้วนะครับ ตัวบัตรกงบัตรกี power supply ผมก็ซื้อมาหมดแล้วนะครับ ก็รอเหลือแค่ว่า แบตเตอรี่มา เมื่อไหร่ นะครับ ก็จะทำการประกอบเมื่อนั้น แล้วก็จะเอาลงพื้นเมื่อนั้น คันนี้ล้อ QS ก็น่าจะหวังไว้อยู่ที่ 120 140 อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าบีบๆก็น่าจะได้ประมาณ 140 ถึง 150 นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ เดาๆไปก่อนนะช่วงนี้ <laughs> เพราะยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา จะสั่งล้อมาใส่ตัวนี้แล้วก็แบตแล้วก็กล่อง แล้วก็มา modify ตัวนี้ แล้วผมสั่งอีกคันหนึ่งมาแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาเป็นคู่ของคันนี้ก็อีกคันหนึ่งแรงอีกคันหนึ่งอาจจะแบบเอาไว้ใช้งาน แต่ก็จะติดแรงนิดนึงนะครับ ก็จะไม่เหมือน รถไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ที่เขาใช้กันแบบบิดอืดๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมมันไม่ตอบโจทย์สายซิ่งแบบเรานะครับ ก็อาจจะแบบติดซิ่งให้นิดนึงนะครับผมก็จะประมาณนั้นก็จะแรงกว่า เอาง่ายๆก็คือขี่รถพวกนี้ยังไงก็ต้องทำให้มันแรงกว่ารถเหมือนสกูปปี้ฟีโน่เดิมๆอะไรพวกนี้ต้องแรงกว่าพวกนั้นนะครับ ถ้าไม่งั้นมันไม่สนุกนะครับประมาณนั้นก็อาจจะทำให้แรงกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนอีกคันนึงก็อาจจะ เต็มหน่อยประมาณ 130G 140G นะครับประมาณนั้นก็จะใส่เป็นตัว QS ตัวนู้น แล้วถ้าผมสำเร็จทุกๆอย่าง test อะไรแบบโอเคแล้วผมก็จะเอาล้อตัวนี้ขึ้น แล้วก็เอากล่อง260 ขึ้นคันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าว่ามันสำเร็จอีกก็จะซื้อรถคันใหม่นะครับ แล้วก็จะเอาคันนี้ ซื้อ อีกรูปแบบหนึ่งมาใส่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวไว้อนาคตละกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในฝั่งของรถน้ำมันบ้างดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับ ก็จะเป็นฝั่งของรถน้ำมันนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะอัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็นรถของตัวขี่นะครับ น้องเคนนะครับ ตัวขี่หนักไข่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ125ผม ตอนนี้ก็อัปเดตไหมอัปเดตเลยไหม เปิดเบาะเลยครับ เปิดเบาะเลย นี่ไอ้กุญแจอยู่ไหนวะ อันนี้ก็ไปเรียนจูนมาเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแต่ขึ้น dyno นะครับ อันนี้ผมจูนไปคร่าวๆนะครับ อันนี้ครับก็จะใส่กล่องเป็น API เรียบร้อยนะครับ จูนเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ว่าเก็บรายละเอียดขึ้น dyno นะครับ คันนี้ก็จะเป็น 57 ชักเดิม 2 วาล์วเดี๋ยวรอไล่อีกทีนึง ตอนนี้ยังไม่ลงตัวนะครับ ก็คือยังไม่มีเวลาไล่ เพราะติดทำรถลูกค้านะครับ เสียบปลั๊กที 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 ปลั๊กไฟครับ ปลั๊กไฟ650นี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะประกาศขายอีกที เดี๋ยวรอโอนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อผมก่อน แล้ว KR ยังขายเหมือนเดิมนะครับ 70,000นะครับ ใครสนใจติดต่อมา แล้วส่วนคันนี้ก็จะเป็น รถทิปนะครับ เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ที่คุยไปในช่องของลุงนะครับ ก็สัญญากับลุงไปว่าบอก FC ในช่องของลุงไปว่า ผมจะทำ รถทิป 53 150G นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่านะครับผม ก็จะเป็นฝาโฟนะครับของวันไมคอนนะครับ SJ 11 12 นะครับผมก็ของสจ Number 1นะครับ ก็คันนี้ก็จะทำเป็นฝาโฟนะครับในลูกของ 53 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงกันหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ จะมีในส่วนของรถลูกค้า เดี๋ยวคันนี้ไว้มารีวิวกันวันที่เสร็จแล้วก็ไล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาให้ดู GPS กันว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ คันนี้ก็จะเป็น 110 ปี 2021 4 วาล์วนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นสเปคอะไรยังไง วิ่งแบบไหนใช้งานยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นของนัดน้อยหมอยลำซิ่ง <laughs> หยอกหยอกหยอก นะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นของน้องนัดเหมือนเดิมนะครับ แต่นัดน้อยนะครับนี่คันนี้ ส่วนน้องชมพูก็จอดไว้เหมือนเดิมนะครับ คนดูนะครับเผื่อใครคิดถึงนะครับ นี่ผมก็พามาดูนะครับ น้องชมพูสตาร์ทติดขี่ได้นะครับ แต่เดินการขี่ก็ยังไม่ smooth เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยจูนเก็บอีกทีหนึ่งนะครับไหนๆก็เรียนมาแล้วเดี๋ยวขอลองจูนหน่อยแล้วกันนะครับ กับ weight ใหญ่ๆแบบนี้ 70 ชัก 9 นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็จะมี Exciter นะครับคันนี้นะครับทำลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 62 61 62 มิลนะครับทำลูกเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้พอทำเสร็จปุ๊บผมเอามาจอดเลยนะครับ ไม่ได้ขี่เลย ส่วน X Max ก็นะครับ ขายนะครับ ไม่มีเล่มนะครับ 70,000ใครมาเอาก็เอาไปเลยนะครับ ไม่มีเล่มนะ ส่วนคันนี้เอาเก็บไว้ก่อน อันนี้เอาเก็บไว้ก่อนเผื่อได้เล่นเผื่อได้ทำ <laughs> นะครับ ก็คันนี้ก็66ชัก5นะครับ4วาล์วเป็นของ WR นะครับผม ก็คันนี้สตาร์ทไม่ติดขี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาซ่อมอีกทีนึงเดี๋ยวผมซ่อมเองนะครับคันนี้ประมาณนี้นะครับผม ก็อัปเดตประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีกนะ ฝากน้ำยาด้วยนะครับ SJ 11 12 นะครับมีหลายลังเลยนะครับใครที่สนใจอยู่ภาคใต้ไม่อยากสั่งแล้วรอนานนะครับก็สั่งที่ผมได้นะครับขวดละ199 บาทนะครับผมเอ้ย2ขวด199 บาทส่วนน้ำยา SMD ของนดินเสียไม่ได้ใช้ดีนะครับเคลือบเงาตัวนั้นเป็นตัวล้างนะครับตัวขัดแล้วตัวนี้เป็นตัวเคลือบเงาก็สามารถสั่งกันได้นะครับแล้วก็ยังจะมีในส่วนของ ชุดคิด53 belleiki หรือว่าใครที่อยากจะ modify เหมือนอย่างน้องเดนิส ก็เข้ากันมาได้นะครับทุกเวทรับทำทุกเวทนะเรียวนะเป็นไง53พี่เป็นไงบ้าง
ใช่ครับพี่ บินอย่างเดียวเลยพี่
เอ้ ยเองจะอวยเกินไปหรือเปล่า ฮะ
สเตอร์โคตรเล็กแต่ตัดได้ไงไม่รู้
ตอนนี้สเตอร์เท่าไหร่บอกไป
14 26
14 26ตัดไหม
ตัดครับ
อยู่ที่กี่เมตร
พันพอดีครับ
พันพอดี
แต่ถ้าใส่15 26 ก็
รอบเท่าไหร่
รอบ10,000 เดียวครับ
รอบ10,000 14 26ก็อยู่ประมาณ139 140 G
ครับ
รถทิปใช่ไหม
ใช่ครับ
ขี่ไปโรงเรียนทุกวันไหม
ทุกวันเลยพี่
ใช้งานมากี่เดือนแล้ว
ใช้งานมา5 เดือนแล้วพี่
ประมาณ5 เดือนแล้วเนาะเป็นไงบ้างได้พังอะไรบ้างไหมเสื้อรูปตัวนั้น
ครับ ไม่เคยแกะเลย วิ่งอย่างเดียว
ของจริงนะ
ครับ
ต้องอวยนะต้องอวยจริงๆของเขาดีโอเค
ของก็ดีพี่
ขอบคุณมากนะครับก็ประมาณนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวฟรีคันนี้ก็ เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึงนะครับรถของน้องไนท์นะนี่นะครับมาแล้วนะครับคันนี้ ก็ทำไปแล้วเนาะแต่ยังไม่เคยได้รีวิวสักทีเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึงอันนี้ก็จะเป็นรถของลูกค้าเหมือนกันส่วนนู้นคันที่บอกว่า14 26ตัดนะครับคันนี้รอบ10,000นะครับเนี่ยดูยางนะครับ ใหญ่บักเอกเลยนะครับ60/90นะครับ ใหญ่จริงๆนะทรงแบบเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห แรงใช้ได้นะ รู้เรื่อง มีอะไรฝากบอกถึง FC ที่กังวลไหมว่าบ้านพี่จะวิ่งรถจะวิ่งเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องกลัวเลยพี่วิ่ง ใช้ได้เลยมันไม่เหมือนกับที่อื่นอ่ะ
การใส่ใจรายละเอียดอ่ะ
การใส่ใจรายละเอียดเปลี่ยนในน้ำมันเครื่องให้ตรง
<laughs> ง่ายเนาะ
ง่ายพี่
ง่ายง่ายชีวิตดูง่ายดี
ประกอบไป รอบนั้นก็ไม่ได้แกะอีกเลยแต่รถก็ยังวิ่งเหมือนเดิมไม่ drop ไม่อะไรเลย
ไม่มี drop ด้วย
ครับ
อ่ะน้องไนท์ว่าไงบ้าง ขอฟังจากน้องไนท์หน่อย เป็นไงบ้าง
ไม่พังเนี่ย ไม่เคยพังสักรอบเลย กะแบบซัดได้พังอ่ะ ไม่พัง ก็ต้องเปลี่ยนเสื้อลูกใหม่เรื่อยๆเดี๋ยวป่ะ
เว้ย <laughs> เพราะอะไร
ฮะ
เพราะอะไร
เพราะมันแรงติดใจความแรง ถ้าขับก็ขับได้
ก็ประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นเนาะ
ใช่ประมาณนั้น
อ่ะเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้แล้วกัน สำหรับใครที่แบบว่าสนใจอยากทำเนาะก็ติดต่อเข้ามาแต่ผมจะรับทำเฉพาะคนที่คุยรู้เรื่องและคุยเคลียร์ชัดเจนนะครับจะไม่แบบว่ามาเพิ่มกันทีหลังนะก็คือ ของชิ้นไหนที่ควรเปลี่ยนหรือควรไม่เปลี่ยนนะผมก็จะแจ้งไปนะครับแต่ขอให้คนคุยที่แบบ รู้เรื่องจริงๆอ่ะแต่ถ้าคุยไม่รู้เรื่องผมไม่ได้รับทำนะครับเพราะขี้เกียจ <laughs> เอาจริงๆคือผมทำได้แหละแต่ว่าผมขี้เกียจติดขี้เกียจนะครับก็ อยากจะให้แบบว่าคนที่เข้ามาทำก็คือ คุยกันให้เข้าใจ เราจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลังนะครับ ประมาณนั้น ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ เดี๋ยวไว้มารีวิวทีละคันแล้วกันสำหรับรถลูกค้า แล้วเดี๋ยว จะส่ง GPS ให้ดูว่าวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง แต่บางคันเอาใช้งานก็จะมีแอบซิ่งบ้างอะไรบ้างก็ GPS อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าเราเน้นใช้งานมันก็จะใช้ได้ยาวๆนะครับ ก็จะแล้วแต่รูปแบบของลูกค้าอยากได้แบบไหนก็เราก็จัดให้ได้ อยากได้แบบแรง แต่มันก็เสี่ยงที่พัง ก็จะบอกลูกค้าไปตรงๆว่าเสี่ยงนะอะไรนะ ลูกค้าก็ต้องยอมรับจุดนั้นให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ